แต่ตอนนี้ดรอาร์มตั้งนิรันดร์อยู่ในระบบกับเราเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะดรอาร์ม
ครับ สวัสดีครับ คุณสิริวัลสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เราเจอกันในเช้าวันศุกร์ก็อยากมีความสุขแต่ในขณะเดียวกันความสุขเกิดไม่ได้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ว่าความจริงรอบตัวเป็นยังไงคำว่าเงินเฟ้อดรอาร์มดรอาร์มเป็นท่านหนึ่งที่พูดมาตลอด ตั้งแต่ต้นปีเป็นนักวิชาการที่บอกว่าเราจะอยู่กับเงินเฟ้อแต่ดูเหมือนว่าคำนี้จะรุนแรงขึ้นเพราะมาเจอยูเครนรัสเซีย เจอพันธมิตรทั้งหลายเจอมหาอำนาจทั้งหลายประกาศไปตรงกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนู้นวันนี้อัตราเงินเฟ้อค่ะดรอาร์มเขาบอกว่าล่าสุดสหประชาชาติทำให้เรารู้ว่ามีคนจนทั้งโลกเกิดขึ้นแล้วเจ็ดสิบเอ็ดล้านคนจากสหประชาชาติ
โอ้เอ่อจริงๆน่าตกใจมากนะครับ คุณสิริวัลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อนะครับไตรมาสล่าสุด ดัชนีผู้บริโภคที่เมื่อกี้คุณคุณสิริวัลบอกนะครับ เอ่อ ซี พี ไอ ของสหรัฐเนี่ยมันพุ่ง เอ่อเรียกว่าผิดจากที่นักวิเคราะห์ประเมินนะครับ จริงๆนักวิเคราะห์เนี่ยจริงๆก็มองมองร้ายแล้วนะครับ คือมองว่าเอ๊ะมันตั้งน่าจะร้อยละแปดอะไรเนี่ยแต่มันไปถึงร้อยละเก้านะครับ คือจริงๆถ้าเกิดว่าคุณศิริวัลสัมภาษณ์หลายๆคนเนี่ยก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลขเขาก็คงจะบอกว่าเออมันก็คงจะยังสูงแหละแต่ว่ามันคงจะลดลงมานะมันน่าจะพีคไปแล้วแต่ที่ไหนได้นะครับคือมันกลับพุ่งทะยานขึ้นไปอีกนะครับจนตอนนี้คนเริ่มเริ่มไม่มีใครกล้ากล้าจะจะประเมินแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันพีคหรือยังหรือว่ามันยังจะจะจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่แต่อันนี้ผมผมคิดว่ามันสะท้อนนะครับปัญหาที่สำคัญของสหรัฐในวันนี้เลยนะครับว่าเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาก็คงจะงงกันนะครับว่าจะหยุดมันยังไงนะครับ แล้วยิ่งตอนนี้นะครับคุณศิริวัลการเลือกตั้งมิดเทอมในสหรัฐเนี่ยก็ใกล้เข้ามานะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็จะต้องเข้าสู่การเลือกตั้งมิดเทอม ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อนะครับมันยังอยู่ในอัตราระดับนี้นะครับ จัดการควบคุมไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นผลลบมหาศาลนะครับต่อพรรคเดโมแครต ซึ่งเป็นพรรคที่ครองอำนาจอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ดูเหมือนพรรคเดโมแครตถูกท้าทายหลายอย่างนะคะ มีสกู๊ปข่าวของสำนักสื่อบางสำนักในสหรัฐก็ออกมาวิเคราะห์ว่าโอ้อายุไบเดนนี่ก็หนักหนาสาหัสเดโมแครตเองก็ก็กังวลเหมือนกันเพราะเจ็ดสิบเก้าแล้ว แต่มุมของสหรัฐเนี่ยน่าสนใจมากๆดรอาร์มคงจะมีบอกเราต่ออีกช่วงหนึ่งพวกนี้หัวข้อที่ดรอาร์มตั้งไว้น่าสนใจมากว่าแล้วจีนเนี่ยที่อัตราเงินเฟ้อต่ำที่สุดในโลกตอนนี้เนี่ย เขาทำอะไรประโยชน์อะไรได้จากอัตราเงินเฟ้อที่ต่ำแบบจีนเชิญต่อเลยค่ะดรอาร์ม
คือจริงๆแล้วนะครับผมว่าเราอาจจะให้ภาพกว้างกับท่านผู้ฟังนิดนึงนะครับ ผมมักจะเปรียบเทียบครับคุณสิริวัล ว่าตอนนี้เนี่ยเราเหมือนกับว่าทุกคนในโลกนี่นี่คือไม่ใช่ทุกคนป่วยกันหมดจากโควิดนะครับแต่ทุกคนก็ป่วยกันหมดจากโรคของเศรษฐกิจเหมือนกัน นะครับถ้าเกิดว่าคุณสิริวัลดูเนี่ยสามเศรษฐกิจหลักของโลกเนี่ย ก็เจ็บไข้ได้ป่วยกัน ทางนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐไม่ว่าจะเป็นยุโรป ไม่ว่าจะเป็นจีน ถ้าเกิดว่าเอาสามเศรษฐกิจนี้รวมกันนี่ก็มากกว่าร้อยละหกสิบนะครับของเศรษฐกิจโลกแล้วนะครับ ทั้งทั้งสามอันนี้ เรียกว่าป่วยนะแต่ว่าผมคิดว่าเป็นคนละโรคคนละอาการนะครับ ลองลองถามคุณสิริวัลก็ได้นะครับบอกว่าเอ๊ะสหรัฐไปหาหมอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สหรัฐ โอ้บอกว่าโอ้นี่หมอบอกโอ้โหคุณนี่ตัวเลขคุณนี่ค่าทุกอย่างนี่ดีมากเลย นะครับค่าเลือดค่าน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
ค่าตับไตทุกอย่างนี่โอ้โหเป็นตัวเลขที่เรียกว่าเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
แข็งแรงมากนะครับ จริงๆก็ต้องวงเล็บไว้นะครับว่าโอ้โหกล้ามก็เป็นมัดๆนะเพราะว่าฉีดสเตียรอยด์มาเยอะนะครับก่อนหน้านี้
ค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าเอ๊ะแต่คุณนี่มีปัญหาหนึ่งนะความดันคุณสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคุมความดันไม่ได้นี่
ค่ะ
สุดท้ายก็เละหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องกินยากดความดัน
ค่ะ
ซึ่งก็จะมี side effect ต่างๆนานานะครับ อันนี้นี่ผมบอกว่าเหมือนกับสหรัฐเลยไหม คุณคุณศิวัลครับสองปีที่ผ่านมานี่ฉีดสเตียรอยด์เข้าไปเยอะนะครับคืออัดฉีดเงินเข้าระบบ
ค่ะ
เยอะมากใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ผลอันนึงอ่ะนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเงินเฟ้อนะครับความดันสูงนะครับเอ่อตอนนี้ต้องให้ยาแรงนะครับก็คือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแต่ว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็อาจจะทำให้เกิด
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
recession ใช่ไหมครับและอาจจะยิ่งกระทบสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับลงมาเละเทะกันหมดนะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันของสหรัฐทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเจโรมโพเวลออกมาโม้กับทุกคนใช่ไหมครับว่าตัวเลขการเติบโตของ
เนาะ ค่ะ
จี ดี พี ของสหรัฐตัวเลขการจ้างงาน นะครับตัวเลขการบริโภคยังแข็งแกร่งมากนะครับ
ค่ะ
ค่าตับไตไส้พุงดีทุกอย่างยกเว้นอันเดียวคือความดันสูงเงินเฟ้อครับอันอันนี้คือคือคุณหมอวินิจฉัยโรคให้กับสหรัฐ
ค่ะ
เอ่อคุณสิริวัลเอ่อยุโรปยุโรปมาหาหมอนี่
ค่ะ
นี่ วินิจฉัยยังไงครับ <laughs> ยุโรปก็บอกกับคุณหมอบอกว่า ข้างบ้านนี่เขาตีกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้กินข้าวนะครับอันนี้ก็คือก็คืออาการป่วยของยุโรปในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดมาจากข้อเดียวเลยก็คือสงคราม
ค่ะ
นะครับสงครามข้างบ้านก็คือสงครามที่ยูเครนเนี่ยมันไม่จบ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านักวิเคราะห์ทุกคนก็มองตรงกันนะครับว่ามันก็จะเป็นยืดเยื้ออย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสงครามไม่จบนะครับเราก็บอกว่ายุโรปก็คงไม่มีวันได้พักนะครับ ค่าพลังงานนะครับค่าอาหารนะครับ มันก็พุ่งไม่หยุดอันนี้ก็คือวิกฤตในยุโรปนะครับ ทีนี้ถ้าคุณสิริวัลเป็นจีนนะมาหาหมอนี่คุณสิริวัลจะหมอแมะนี่จะบอกว่าไงครับคุณสิริวัล
ไม่กล้าบอกให้ดรอาร์มบอกดีกว่า
จีน จีนนี่จีนนี่ก็โทรมมาเหมือนกันนะครับคุณสิริวัลไม่ได้ดูดีเลยนะครับเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็บอกเอ๊ะนี่คุณไปทำอะไรมาเนี่ยนะครับปีที่ผ่านมานะครับที่จีนก็บอกว่าโอ้นี่เมื่อปีที่แล้วเศรษฐกิจกำลังดีนี่เอ่อผมนี่ก็เลยจะต้องวางแผนเพื่ออนาคตนะเอ่อหยุดแป้งนะครับหยุดน้ำตาลนะครับเอ่อคุมอาหารนะครับโอ้โหเตรียมพร้อมนะครับที่จะไปสู้ระยะยาวกับสหรัฐนะครับแต่ปรากฏว่าอะไรครับแหมคุมมากไปหน่อยนะครับขาดสารอาหารนะครับคุณหมอเลยบอกว่าเฮ้ยคุณนี่เอ่อเอาเอาวันนี้ให้รอดก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดอะไรยาวๆนะครับตอนนี้นี่คุณทำตัวเองเท่านั้นเลยนะอาการคุณเนี่ยนะครับอ่าเพราะว่ามันสามเรื่องรุมเร้าใช่ไหมครับก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับเอ่อเรื่องของ เอ่อตัวที่เอ่อบอกว่าเอ่อ zero covid ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องจัดการบริษัท Big Tech ของตัวเอง นะครับจีนซึ่งทั้งสามเรื่องนี่คุณหมอบอกเอ๊ะคุณทำตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์จริงๆก็เกิดจากนโยบายรัฐบาลนะครับที่คุม
ค่ะ ค่ะ
วิกฤตหนี้นะครับไม่ให้ บริษัทอสังหาริมทรัพย์กู้เกินเพดานนะครับ เราบอกว่าจัดการ Big Tech ก็รัฐบาลอีกนะครับแล้วก็ Zero Covid ก็รัฐบาลนั่นแหละที่ยังไม่ยอมที่จะผ่อนคลายนะครับคุณหมอบอกว่าเนี่ยคุณทำตัวเองเท่านั้นเลยนะครับขอแค่คุณค่อยๆผ่อนคลายสามเรื่องนี้นะครับคุณก็กลับมาดูมีพลังลมปราณดูมีกำลังวังชาขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณโชคดีนะครับคุณไม่มีความดันสูงครับคุณศิริวัล
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณไม่มี
อืม
ปัญหาเงินเฟ้อนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดเลยที่เมื่อกี้คุณศิริวัลบอกกับท่านผู้ฟังก็คือว่าจีนอยู่ในสถานการณ์ที่ตรงกันข้ามนะครับ กับสหรัฐ นะครับสหรัฐ เรียกว่ามีปัญหาเงินเฟ้อ นะครับนำไปสู่
ค่ะ
ไซเคิลของเศรษฐกิจที่จำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย แล้วก็กระทบสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆขณะที่ในจีนนะครับตรงกันข้ามก็คืออัตราเงินเฟ้อจีนปัจจุบันนะครับอยู่ที่ร้อยละประมาณ
อืม ค่ะ
สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง
ใช่
ครับ ถือว่าต่ำมากนะครับคุณศิริวัล
ค่ะ
และเลยทำให้จีนเนี่ยนะครับมีเรียกว่า ความสามารถนะครับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็ไม่มีความกดดันที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายตรงกันข้ามนะครับจีนดำเนินนโยบายผ่อนคลาย การเงินการคลังนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่อย่างซบเซา
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม อัตรา อาร์ อาร์ นะครับของธนาคาร
อืม
ซึ่งก็สะท้อนนะครับให้เห็นถึงความพยายามครับของธนาคารกลางของจีน
ค่ะ
ที่กระตุ้นเศรษฐกิจครับในโมงยามที่เศรษฐกิจจีนนั้นยังซบเซาอยู่ จากการใช้นโยบาย Zero Covid นะครับรวมทั้ง ภาวะของการฟุบตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์และภาคเทคโนโลยีในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ
แล้วก็อ่านย่อ ข่าวทั้งโลกให้เราได้เห็นชัดมากเลยนะคะว่ามหาอำนาจยักษ์ใหญ่ ที่มี จี ดี พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปจีนอาการน่าสนใจมากเลยค่ะดรอาร์มโดยเฉพาะยุโรปนี่อาการเกิดจากเพื่อนบ้านทะเลาะกันแล้วเพื่อนบ้านก็ไม่น่าจะหยุดเพราะว่าผู้นำยูเครนเองก็บอกว่าชักจะมั่นใจว่าจะชนะแล้วเพราะได้อาวุธจากพันธมิตรเยอะในระหว่างที่รัสเซียเองผู้นำอย่างปูตินก็เตรียมจะไปเยือนอิหร่านแล้วเขาก็ว่ากันว่าถ้ามาอิหร่านเนี่ยรัสเซียผู้นำน่าจะคุยกันเรื่องให้อิหร่านผลิตโดรนเพราะว่าอิหร่านทำโดรนเก่งแต่กลับมาที่จีนที่ดรอาร์มขีดเส้นใต้ให้เราวันนี้ค่ะว่า พอจีนไม่มีเงินเฟ้อก็ทำได้หลายๆอย่างที่น่าสนใจ ภาพที่ผู้ฟังชาวฟ้าสายบายสิริวัลน่าจะได้มุมมองจากดรอาร์มมีอะไรอีกคะ
คือสงครามยูเครนนี่ก็อย่างที่คุณศิริวัลพูดเลยนะคือผมก็งงๆนะอ่านข่าวนะคุณศิริวัลครับเอ่อยูเครนก็คิดว่าตัวเองกำลังจะชนะใช่ไหมครับเอ่อคุณศิริวัลไปอ่านข่าวรัสเซียนะครับรัสเซียก็คิดว่าตัวเองกำลังจะชนะนะครับ
ค่ะ
คือคือมันก็เลยไม่หยุดทั้งคู่ใช่ไหมครับมันก็เลยเนี่ยยืดเยื้อกันต่อไปเพราะว่าทั้ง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 คู่นะครับ คือยูเครนนี่ก็ต้องบอกว่ามีตะวันตกนี่เป็นกองหนุนใช่ไหมกำลังคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าทนต่อไปนี่ เราจะชนะได้นะรัสเซียจะต้องทนไม่ไหวขณะที่รัสเซียก็คิดคล้ายๆกันนะครับว่าถ้าทนต่อไปนะครับยูเครนจะทนไม่ไหวแน่นอนนะครับอ่าจะทำยังไงได้นะครับคือคือคือจริงๆก็คืออะไรครับคุณศิริวัลจริงๆก็คือแพ้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าแต่ว่าทั้งคู่ก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองอาจจะชนะนะครับมันก็เนี่ยครับทำให้สงครามนี่มันไม่จบนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรากลับมาเงินเฟ้อในจีนนะครับ คือคือท่านผู้ฟังเนี่ยก็เขียนมาถามกันนะครับบอกว่าเอ๊ะ แล้วทำไมจีนไม่มีเงินเฟ้อ นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะพูดนะอธิบายว่าเนี่ยนะครับสหรัฐมีเงินเฟ้อสูงมากเลยนะครับอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าจีนเนี่ยไม่มีเงินเฟ้อนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะคนเขาก็ฉงนสงสัยว่าเอ๊ะเขาเงินเฟ้อกันทั้งโลกไม่ใช่เหรอเมืองไทยเท่าไหร่ครับคุณศิวัล
อือฮึ
นะเมืองไทยนี่
เมืองไทยล่าสุดนี่ เจ็ดจุดหกหก นะที่ประกาศรอบสุดท้าย แล้วเขาก็เดากันว่ากบนบ้านเรากนงบ้านเราก็คงต้องขึ้นดอกเบี้ยแหละปลายปีนี้ดรอาร์ม
เออ เออฟังแล้วสะดุ้งกันบ้างไหมอะครับเงินเฟ้อนี่ปกตินี่เอ่อสุขภาพคนปกติความดันนี่ต้องคุมให้ได้ร้อยละสองนะ
อือฮึ
นะเงินเฟ้อต้องอยู่ประมาณร้อยละสองนะครับอ่านี่มันอะไรเนี่ยร้อยละเจ็ดเอ่ออังกฤษเท่าไหร่ร้อยละเก้าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่อังกฤษใกล้จะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ
อเมริกาก็พุ่ง เออนี่นั่นนายกเขาลาออกไปแล้วนะครับคุณศิริวัล นะคือคือไอ้เงินเฟ้อนี่มันมันไม่ใช่เรื่องสหรัฐอย่างเดียวนะมันมันลามไปทั่วโลกเลยอะนะครับคือแต่ละประเทศนี้ไปเปิดตัวเลขดูนี่เงินเฟ้อก็พุ่งพุ่งเอาพุ่งเอานะครับเออเพราะว่าราคาพลังงานนะครับเพราะราคาสินค้านะครับเอ่อต่างๆมันพุ่งเอ๊ะแล้วคนก็ถามมาแล้วเมืองจีนนี่มันพิเศษอะไรอ่ะทำไมเอ่อเมืองจีนนี่เงินเฟ้อมันอยู่ได้ร้อยละ
ค่ะ
สองจุดสอง นะครับ
ค่ะ
อ่าเอ่อเราก็เราก็ลองลองเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับเปรียบเทียบกับสหรัฐเปรียบเทียบกับยุโรปนะครับ เอ่อคือคือเอาแน่นอนนะเงินเฟ้อนี่ปัจจัยมันเยอะนะแต่ว่าเวลาคนวิเคราะห์เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยคนก็จะบอกว่าปัจจัยหลักเนี่ยคือด้าน demand นะครับเอ่อด้าน
ค่ะ
demand เนี่ยก็หมายความว่าสหรัฐเนี่ย demand มันสูงมากเศรษฐกิจมันร้อนแรงมาก
อืม
นะครับเอ่อ
ค่ะ
demand ก็คือคนต้องการซื้อของเยอะมากเลย ถามว่าเอ๊ะคนเอาเงินที่ไหนมาซื้อของก็บอกว่าเขาแจกเงินไงก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะครับเอ่อเอ่อช่วงโควิดที่ผ่านมานี่รัฐบาลสหรัฐนี่แจกเงินแบบไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เอ่อฝรั่งก็ชอบเรียกว่าเป็น helicopter money คือเงินที่โปรยมาจากฟ้านะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะอยู่ๆก็มีเช็คส่งมาที่บ้านนะครับ
ใช่ อืม
เอ่อก็คนก็ซื้อของกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็ยิ่ง อะไรเริ่มเริ่มแหมผมก็ไม่อยากจะบอกว่าโควิดจบแล้วใช่ไหมบอกว่าคนเลิกเลิกกังวลโควิดดีกว่าโควิดมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เนี่ยที่นิวยอร์กเนี่ยก็บอกว่ากลับมาระบาดหนักเหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่านิวยอร์กไทมส์บอกว่าไม่มีใครสนใจแล้วทุกคนก็อยากใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับอ่าก็เอาเป็นว่าคนเลิกเลิกกังวลเรื่องโควิดแล้วออกมาช้อปปิ้งแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คุณศิวัลครับเกิดอะไรขึ้นครับของมันมันไม่มี ใช่ไหมของมันขาดแคลน นะครับ
ค่ะ
ของมันก็ขาดแคลนเพราะเมืองจีนล็อกดาวน์มาใช้ zero COVID นะครับการขนส่งเกิดปัญหานะครับเพราะว่าช่วงโควิด
อื ม
การผลิตนะครับยังไม่ฟื้นตัวจากเดิมปิดโรงงานไปช่วงโควิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือเหตุผลต่างๆนานาเนี่ยทำให้ supply เนี่ยมันตามไม่ทัน ความต้องการที่โอ้โหเพิ่มขึ้นมากใช่ไหมครับ ผลเนี่ยก็คือราคาของก็เลยปรับขึ้นไง ใช่ไหมเพราะว่าตามกฎเศรษฐศาสตร์นะครับว่า
ค่ะ
demand เยอะ supply น้อยนะครับ
เนาะ
อันนี้คือเหตุผลหลักของของเงินเฟ้อในสหรัฐนะครับ ทีนี้ถ้าลองเปรียบเทียบกับจีนนะครับคุณศิริวรรณจีนนี่ตรงกันข้ามไง นะเพราะว่าจีนเนี่ย demand ยังไม่กลับมาเลย นะครับจีนนี่ตรงกันข้ามก็คือจีนนั่งล็อกดาวน์ทีละเมืองทีละเมืองใช่ไหมใช้
Zero โควิด
นโยบาย zero COVID นะครับเอ่อแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสองปีในช่วงโควิดเนี่ยจีนเนี่ยนะไม่ได้แจกเงินคนเลย
ค่ะ
นะครับคือไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการโปรยเงิน นะครับ
ค่ะ
เอ่อจีนระมัดระวังมากเลยเรื่องการอัดฉีดเงินเข้าระบบนะครับไม่ไม่ยอมฉีดสเตียรอยด์เพราะว่าจีนกำลังฝึกลมปราณจะสู้กับสหรัฐระยะยาวใช่ไหมนั่งคิดบริษัทตัวเองเพราะว่าบอกว่าจะแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยจีนจีนตรงกันข้ามกับสหรัฐนะจีนไม่แจกเงินจีนไม่ไม่ได้กระตุ้นอย่างหนักเหมือนสหรัฐ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีน
ค่ะ
demand ไม่ได้แบบโอ้โหเรียกว่าเพิ่มขึ้นแล้วก็มีปัญหาเรื่อง supply ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ supply จีนก็ไม่มีปัญหาอีกอะเพราะว่าจีนผลิตได้เองอยู่ในประเทศอ่ะคุณสิริวัล
อือฮึ
เป็นโรงงานโลก นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คือก็คือเหตุผลพื้นฐานเลยที่บอกว่าจีนนี่ไม่เหมือนสหรัฐนะสหรัฐนี่
ค่ะ
demand พุ่ง supply ไม่มีเอ่อจีนนี่ demand ยังไม่กลับมาเลยนะครับเอ่อการบริโภคก็ยังไม่ฟื้นยัง zero COVID กันอยู่เนี่ยนะครับเอ่อขณะเดียวกัน
ค่ะ
supply ก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าฉันผลิตเองฉันใช้เองได้นะครับ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือตัวที่อธิบายว่าทำไมจีนถึงไม่มีปัญหาเงินเฟ้อครับ
เรียกว่าสวนทางกันเลยนะสองประเทศนี้ถ้าบวกกันแล้วหารสองเพราะในอดีตเราก็จะพูดกันว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพากันเพราะอะไรนะจีนเนี่ย เป็นโรงงานโลกผลิตสินค้าแล้วก็สินค้าราคาถูกสหรัฐเองก็เป็นประเทศที่บริโภคเป็นอันดับต้นๆของโลกทีนี้ล่าสุดดรอาร์มไม่แน่ใจว่าดรอาร์มทราบไหมคะว่าสุดท้ายไอ้กำแพงภาษีที่ทรัมป์ตั้งไว้ที่หมดไปเมื่อวันที่หกเนี่ยสหรัฐเขายืดต่อหรือว่าเขายกเลิกกับจีนคะ
จริงๆตอนนี้ก็มีแค่ข่าวนะครับว่าไบเดนอยากจะยกหู คุยกับสีจิ้นผิงนะครับก็คิดว่าหลังจากทริปยาวๆของไบเดนที่ไปอิสราเอลไปซาอุดีอาระเบียเหล่านี้นะครับไบเดนก็อาจจะได้นั่ง สงบจิตใจแล้วก็บอกว่าอ่ะโทรหาพี่สีหน่อยนะครับ เพื่อที่จะส่งข่าวกับพี่สีว่าให้เรามาพักรบกันหน่อยนะสงครามการค้านะครับ ก็โดยทั่วไปเนี่ยการประเมินนะครับของนักวิเคราะห์ทั่วไปก็จะมองว่าสหรัฐลดแน่นะครับคุณศิริวรรณเพราะว่ามันมองไม่เห็นประโยชน์อะไรเลยของการขึ้นอัตราภาษีนะครับคือการคงอัตราภาษีไว้สูงแบบนี้ในสถานการณ์ที่เงินเฟ้อสหรัฐรุนแรงขนาดนี้นะครับ ตอนนี้สิ่งที่สหรัฐต้องทำนะครับก็คือทำอะไรก็ได้ที่ให้เงินเฟ้อมันลดลงมาคุณศิริวรรณ ถ้านี่มันเก้าแล้วมันยังพีคขึ้นไปอีก ในตัวเลขของรอบหน้าที่ประกาศนี่ เรียกว่าทุกคนก็อาจจะขวัญกระเจิงกันหมดแล้วนะครับคุณศิริวรรณแค่ตอนนี้คนก็ช็อกกันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำทุกวิถีทางแล้วคุณศิริวรรณครับที่จะดึงเงินเฟ้อลงมา หนึ่งในในสิ่งที่ทำได้เลยเนี่ยก็คือลดกำแพงภาษีต่อสินค้าจีน นะครับ มันก็ช่วยลดความกดดันเงินเฟ้อได้ทันทีนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าการลดกำแพงภาษีเขาเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเขาคงไม่ไม่เลิกทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขาต้องคงไว้ส่วนหนึ่ง เพราะว่าไบเดนเนี่ยจะต้องออกมาพูดในทำนองว่าส่วนที่เป็นเรื่องที่อะไรเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์จีนเอาเปรียบเราเราก็ยังจะต้องคงไว้แต่ว่าส่วนที่อะไรครับกระทบกับผู้บริโภคของสหรัฐ
ค่ะ
ผมช่วยคุณใช่ไหมผมก็จะเลิกนะแต่ว่าดังนั้นเนี่ยคงไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าเออเลิกแล้วไม่เอาแล้วแบบทรัมป์นะครับเลิกทั้งหมดเลยไม่ไม่ไม่ใช่นะครับจะจะเลือกส่วนหนึ่ง
อือฮะ
ที่บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่กระทบผู้บริโภคสหรัฐมากนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเลิกนะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่จีนเอาเปรียบเราเอ่อมากเกินไปเอ่อแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องยุทธศาสตร์การแข่งขันเนี่ยเราก็จะยังคง ตัว ภาษีนะครับต่อสินค้าจีนที่สูงไว้นะครับอันนี้ก็ก็น่าจะเกิดขึ้นนะครับหลังหลังทริปรอบนี้ที่ไบเดนกลับไปไวท์เฮาส์นะครับก็คงจะมีการต่อสาย พูดคุยกับสีจิ้นผิงในหลายเรื่องนะครับรวมทั้งเรื่องนี้ด้วยครับคุณสิริวัล
น่าสนใจเนอะเพราะว่าอย่างโจไบเดนนี่เขาเสร็จที่อิสราเอลเขาก็จะไปต่อที่ซาอุดิอาระเบียก็มีการประเมินกันว่าเอาแหละคงอยากจะดึงตะวันออกกลางกลับมาเป็นพันธมิตรสหรัฐที่เหนียวแน่นเพราะตอนนี้เราเห็นภาพการวิ่งกันไปมาเยอะแยะไปหมดผู้นำพม่าก็แวะไปรัสเซียบอกเป็นการส่วนตัวในอีกมุมหนึ่งเกาหลีเหนือก็ออกมาประกาศว่ารับรองอะไรนะรัฐ ที่โดเนตลูฮันเนี่ยเป็นรัฐอิสระ ดูเหมือนว่าความวุ่นวายของโลกสะท้อนกลับมาที่เศรษฐกิจแต่ดรอาร์มยกตัวอย่างชัดเจนว่า จีนไปหาหมอหมอบอกว่าจีนทำตัวเอง ประโยชน์หรือเปล่าคะจากการทำตัวเองทำให้อัตราเงินเฟ้อของจีนเนี่ยอยู่ต่ำและสามารถลดดอกเบี้ยใช้ดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดได้เกี่ยวกันไหมดรอาร์ม
ก็เมื่อกี้นี้เราคุยเรื่องด้าน demand นะครับแต่ว่าเราลองคุยด้าน supply ดูนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกว่าเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยมันเป็นปัญหา demand นะครับแต่เงินเฟ้อในยุโรปเนี่ยนะครับซึ่งก็เละกันหมดเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาเรื่อง supply เป็นหลักเพราะว่าข้างบ้านตีกันใช่ไหมครับก็คือราคาพลังงานเนี่ยเป็นตัวดันเงินเฟ้อนะครับในเมืองไทยก็เช่นเดียวกันนะผมคิดว่าราคาพลังงานนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ดันอัตราเงินเฟ้อนะครับในเมืองไทยนะครับ ตรงนี้นะครับราคาพลังงานนะครับราคาอาหารนะครับเมืองจีนนี่ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจีนสามารถที่จะซื้อน้ำมันดิบราคาถูกจากรัสเซียได้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยจีนก็ได้วางแผนเรื่องความมั่นคงเรื่องของพลังงานความมั่นคงเรื่องอาหารเนี่ยไว้พอสมควรนะครับ รวมทั้งนะครับการคำนวณดัชนี ซี พี ไอ ของจีนเนี่ยในตะกร้าของ ซี พี ไอ ของจีนเนี่ยนะครับสัดส่วนน้ำหนักของราคาพลังงานเนี่ยก็ต่ำกว่านะครับ ซี พี ไอ ของสหรัฐแล้วก็ ซี พี ไอ ของยุโรปนะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วก็เป็นไปตามระดับการพัฒนาของประเทศนะครับคือแต่ละประเทศเนี่ยไอ้ไอ้ตะกร้า ซี พี ไอ เนี่ย จะคำนวณน้ำหนักของแต่ละกลุ่มเนี่ยแตกต่างกัน นะครับ ซึ่งของจีนเนี่ยไอ้ตัวสัดส่วนน้ำหนักของเรื่องพลังงานเนี่ยก็ไม่ได้คือคือน้อยกว่าที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอราคาพลังงานมันขึ้นนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้กระทบ กับ ซี พี ไอ ของจีนมากเหมือนกับที่กระทบกับ ซี พี ไอ ของสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะครับ อันนี้ก็คือก็คือส่วนที่ ทำให้ เรียกว่าทั้ง demand ใช่ไหมครับก็ไม่มีปัญหา supply ก็เอาอยู่เนี่ยก็เลยทำให้จีนเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่า โม้ได้ในในช่วงนี้นะว่าตัวเองสวนทางกับชาวบ้านนะครับไม่มีปัญหาเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เลยทำให้ไม่มีความกดดันที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ลดนะครับคุณสิริวัล ซึ่งอันนี้ก็ท่านผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมจีนไม่ลดดอกเบี้ยนะครับเอ่อก็มันก็มีความกังวลของจีนเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าจีนลดดอกเบี้ยเนี่ยแล้วก็ไอ้ช่องว่างดอกเบี้ยของจีนกับสหรัฐเนี่ยมันมันถ่างขึ้นเนี่ยนะครับเอ่อมันจะส่งผลกระทบให้เงินไหลออกจากจีนแล้วก็ไปกดดันค่าเงินหยวนได้นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนก็ดำเนินนโยบายที่ค่อนข้างระมัดระวัง นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยที่อย่างน้อยทุกคนเนี่ยก็สบายใจเนี่ยนะครับเอ่อแล้วก็ เริ่มมองตลาดจีนกันมากขึ้นก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยขณะที่ฝั่งสหรัฐนี่ขึ้นดอกเบี้ยเอาขึ้นดอกเบี้ยเอาเนี่ยจีนเนี่ยไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนนะครับ
ค่ะ จีนยังไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่นอน แล้วก็ดูเหมือนว่าความหวังของไทยกับนักท่องเที่ยวชาวจีนเราก็ยังหวังอยู่ แต่เวลาก็ไล่มาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ฟังโฆษณานิดนึง เดี๋ยวดรอาร์มตั้งนิรันดร์จะมาคุยให้เราต่อว่าจากคำว่าจีนเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแค่ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง บ้านเราเองยังไปตั้งเจ็ดกว่า จากเรื่องของวิกฤตพลังงาน แล้วเราจะต้องรู้รู้อะไรอีก เดี๋ยวดรอาร์มตั้งนิรันดร์จะมาเล่าให้เราฟังต่อในเรื่องคำว่าเอแล้วเศรษฐกิจของจีนจะโตไปถึงตัวเลขที่วันนี้ดรอาร์มตั้งไว้ให้คือ ห้าจุดห้า หรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อค่ะ